เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับนะครับผมในคลิปนี้เนาะนะครับเฮากสิไปเทแต้มรวมสองตัวบนนะครับเพื่อนๆเป็นขอมาหลายเนาะนะครับผมที่แรกนะครับแอดบอกว่าบาสิเอาล้านเปอร์เซ็นต์ลงเนาะนะครับบาสิลงล้านเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนๆนะครับ บานี้ก็เลยมาเบิ่งนะครับเพื่อนๆเพิ่นขอมาทางคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็บอกว่าเอาแต้มก้อนแต้มก้อนแต้มก้อนไปสั่นย้อยนะครับเนาะดื้อสั่งว่านะครับเนาะเอานะครับเนาะครับเพราะเป็นอย่างนะครับของมันมีอยู่แต้มก็แต้มนะครับเพราะเป็นอย่างเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยเอาไปจับใส่ครับคู่เด่นเนาะนะครับ เอามันสีมันก็เป็นสีป่ะ สีมันก็เป็นสี ปรับลงอีกนะ เนาะนะครับ นะครับเนาะที่แรกว่าสิลงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเราเขียนหัวข้อไปแล้วเนาะเขียนหัวข้อไปแล้วนะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์มาสั่น เอามาเบิ่งคอมเมนต์เพื่อนๆขอขออันนี้เนาะ ขอแต้มนะครับเอาขอแต้มไปที่แต้มก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่แต้มรวมนะครับเนาะสองตัวบนนะครับในเลขสามสูตรนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็คือเลขสามสูตรนี่นะครับเนาะสามสูตรนี้นะครับ เลขสามสูตรนี่นะครับเนาะเดินยาวเลยครับเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับในเลขสามสูตรนี้ก็คือยังไม่มีสูตรไหนสะดุดเลย นะครับเนาะในเลขชุดนี้ นะครับเดี๋ยวเราสิไปที่แต้มนะครับเนาะไปที่แต้มรวมสองตัวบนสามสูตรนะครับเนาะสามสูตรในสูตรนี้เป็นเลขที่เดินเย่ามาถึงนะครับผม สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบงวดนะครับห้าสิบงวดนะครับนะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งเนี่ย สี่สิบ สี่สิบสามงวดนะครับสี่สิบสอง สี่สิบสามงวดแต่สูตรที่สองนี่ห้าสิบงวดนะครับห้าสิบงวดนะครับ สำหรับสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนี่เดินเย่ามาถึง นะครับห้าสิบงวดด้วยกันนะครับห้าสิบงวดเหมือนกันนะครับ อันนี้สองสูตรนี่ห้าสิบงวดนะสูตรนี้สี่สิบสามเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สองแล้วก็สามไปเลยนะครับเนาะในสามสูตรนี้มันชนกันมาหาตัวงวดนี้สิได้จักตัวไปแต้มรวมสูตรที่หนึ่ง สอง สามไปเลยนะครับเนาะ นะครับไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งแต้มรวมสองตัวบนสูตรที่หนึ่ง ไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับอ่าสูตรที่หนึ่งเรานะครับ เปิดก่อนเปิดแป๊บนึงนะครับสูตรที่หนึ่ง ในสูตรนี้นะครับเดินยาวสี่สิบสามงวดนะครับเนาะ นะครับในเลขชุดนี้นะครับเดินมาปีอ่าปีปีหก ปีหกหกเนี่ย ปีหกหกนะครับปีหกหกนี้ จะเอาใส่เจ็ดตัวเนาะเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวนะครับมาปีหกเจ็ดนี่นะครับหกเจ็ดหกแปดเนี่ยเอาปรับสูตรใหม่เพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นแปดตัวเนาะสูตรแปดตัวนี่นะครับตัวสีแดงๆนี่เนาะตัวสีแดงๆนี่นะครับก็คือตัวที่เราปรับใหม่นะครับเนาะนะครับปรับมาในปีนึงแล้วล่ะนะครับเนาะแล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับได้ไปที่ตัวนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็มาสามแต้มนะครับเนาะมาที่สามแต้มสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ก็คือแต้มในสูตรที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราวางสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับเนาะ นะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับต่อไปนะครับ สูตรที่สองนะครับ ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองเนี่ยห้าสิบงวดนะครับเนาะห้าสิบงวดนะครับ นะครับในสูตรนี้นะครับพอตัดมานี่นะครับยี่สิบห้างวดเนาะนะครับ นะครับในสูตรที่สองนะครับก็คือตัวนี้เนาะนะครับ เดินยาวนะครับในสูตรที่สองนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับ มีสะดุดหนึ่งงวดนะปีหกเจ็ดนะ ปีหกเจ็ดสะดุดหนึ่งงวดนะครับ เดินต่อนะครับเดินต่อเนื่องเนาะนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาฮอดงวดล่าสุดนี่นะงวดล่าสุดได้ไปที่ตัวนี้เนาะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอานะครับ มาที่เลขสามนะครับ แต่มาที่สามแต้มเนาะเก้าสี่มาที่สามแต้ม นะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ตัวนี้เนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันเหมือนที่มันแจ้งเลยเราอยู่เดิน นะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับการประมวลผลตามนี้นะครับเนาะ ใช้หลักหมื่นสี่ครั้งหลักสิบบนสามครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหน่วยครั้งที่สองสามครั้งบวกแปดคงที่เรียงแต้มไปเลยแปดตัวได้ไปที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือสูตรที่สองนะครับ นะครับนี่คือสูตรที่สองนะครับคือสูตรที่สองเนาะ นะครับ ต่อไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเอาใส่เทียบสามสูตรเนาะ นะครับสูตรที่สามคือตัวนี้ก็หาสิบงวดด้วยกันนะครับตัวนี้ นะครับในตัวนี้นะครับเนาะในปีหกเจ็ดเนี่ยเฮากับปรับสูตรใหม่นะครับปรับสูตรใหม่ นะครับปรับสูตรใหม่นี่นะครับตัวที่ไม่เดินเรากากบาทนะครับกากบาทเลยแต่ว่าเฮากากบาทไปซื้อแต่เฮาเก่าเบิดเราเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับนะนะครับก็คือตำแหน่งที่สามนี่ครับนี่ตำแหน่งที่สามนะครับเพิ่มเพื่อให้เลขมันเดินต่อแล้วมันก็เดินต่ออีหลีนะครับเดินต่อจริงๆนะครับเราเพิ่มมาเดินต่อจริงๆนะครับในงวด ที่ผ่านมานี่นะครับเนาะงวดที่ผ่านมานี้นะครับตัวนี้นะครับเนาะสามเจ็ดเจ็ดนี่ก็เข้าไปที่แต้มสี่นะ แต้มสี่นะ เข้าไปที่แต้มสี่นะครับ แล้วสำหรับในงวดล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับก็คือตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้านะครับ นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าก็ไปที่แต้มสามนะครับเก้าสี่เข้าแต้มสาม เก้าสี่เข้าแต้มสาม ตัวนี้เนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับการประมวลผลนี่เลยเรามาตำแหน่งไว้แล้วนะครับนี่นะครับตามนี้นะครับนะครับเราจะใส่หลักแสนสี่ครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างสามครั้งร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง สิบครั้งที่สี่สองครั้งหน่วยครั้งที่สี่สามครั้งนะครับเนาะไม่มีค่าคงที่นะครับได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะงวดที่ผ่านงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เก้าสี่เข้าที่สามแต้มเนาะ งวดนี้นะครับนะประมวลผลมาแล้วได้ไปที่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าหกนะครับ นี่ก็คือสูตรที่สามนะครับ นะครับนี่ก็คือแต้มรวมนะครับเนาะแต้มรวม นะครับแต้มรวม สามสูตรเด็ดนะครับ สูตรเด็ดๆเลย นะครับเป็นสูตรที่บ่หลุดจากงวดนะเดิน แต่ว่าเวลาเราเทียบส้นแล้วนะมันอาจจะหลายตัวน้อยนะครับ มันได้สี่ห้าตัวก็หลายนะครับบางคนก็ว่าโอ้ยหลายโพดบ่เอานะครับไม่เอานะครับ นะ คันจะได้ตัวสองตัวนี่มันบ่มันบ่ถือได้นะครับมันหลุดเนาะนะครับถ้าถ้าแบบนี้นะครับค่อนข้างที่ที่ชั่วเนาะค่อนข้างที่สิมาดีนะครับ เอาไปที่เลขแปดนะครับแปดมีแปดนะครับแปดสามตัวเนาะแปด ตัวที่หนึ่งนะครับมีแปด นะครับตัวที่สองมีเก้านะครับ เก้า ตัวที่สามมีศูนย์ ตัวที่สี่เนี่ยสองเนี่ยนะครับสองมีมีสองสูตรนะตัวนี้ไม่มีสองเนาะสองมีสองตัวตัวนี้ไม่มีสองสี่นะครับมีสี่นะครับ สี่ นะครับ แล้วก็มีห้า มีห้าแล้วไม่พอยังมีหกอีกเอาเอาเข้าไปนะครับ มีหกอีกนะครับ ป๊อดโถงวดนี้นะไม่เหมือนงวดก่อนได้ปะเนี่ย อ่างวดก่อนได้หาตัวก็ว่าพ่อแล้วนะครับเนาะอันนี้ได้ถึงหกตัวเลยนะครับแปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหก นะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับ สี่ห้าได้หกตัวเลยถ้าแปดเก้าศูนย์สี่หกนะครับถ้าเอาไปจับนะครับถ้าเราเอาไปจับในคู่ชุดนะครับ นะครับคู่ชุดที่เขาจับมาก็เป็นตัวนี้นะนะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาแต้มร่วมมาจับกันเนี่ยนะครับแปดเก้าศูนย์ สี่ห้าหก นี่ก็คือแต้มร่วมนะครับงวดนี้ได้หกตัวงวดที่ผ่านมาได้ได้หาตัวนะวันนี้ได้หก นะครับ นะครับสองสองเข้าสี่แต้ม สองสามห้าแต้ม สองหกแปดแต้ม สองเจ็ดเก้าแต้ม สองแปดศูนย์แต้ม หมดพอดี สามสองห้าแต้ม สามสามหกแต้มสามหกเก้าแต้ม สามเจ็ดศูนย์แต้ม สามแปด หนึ่งแต้มไม่มี สี่สองหกแต้ม สี่สามเจ็ดแต้มไม่มี สี่หกศูนย์แต้ม สี่เจ็ดหนึ่งแต้มไม่มีสี่แปดสองแต้มไม่มี ห้าสองเจ็ดแต้มไม่มีห้าสามแปดแต้ม หก ห้าหก หนึ่งแต้มไม่มีห้าเจ็ดสองแต้มไม่มีห้าแปดสามแต้มไม่มีเจ็ดสองเก้าแต้ม เจ็ดสามศูนย์แต้ม เจ็ดหก สามแต้มไม่มีเจ็ดเจ็ดสี่แต้ม เจ็ดแปดห้าแต้ม แปดสองศูนย์แต้ม แปดสามหนึ่งแต้มไม่มีแปดหกสี่แต้ม แปดเจ็ดห้าแต้ม แปดแปดก็หกแต้มนี่นะครับเนาะ นี่ก็คือตัวที่เข้าแต้มนะครับในวันนี้เนาะเพราะว่ามันได้หกตัวเด้นะครับได้ไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอานะครับเพื่อนๆชุดเต็มเลยนะครับยี่สิบคู่เนาะ เอาไปที่ยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่นะครับ ในรอบนี้เนาะ นะครับเพื่อนๆอ่ายี่สิบคู่แต้มรวมสองตัวบนสี่ห้าสิบงวดนะครับเนาะเดินยาวห้าสิบงวดนะครับ นะครับเนาะในสองสูตรนี้ห้าสิบงวด นะครับสองสูตรนี้ ห้าสิบงวดนะครับสองสูตรนี้ ห้าสิบงวดอันนี้สี่สิบสามงวด สี่สิบสามงวดอันนี้ห้าสิบงวดนะครับ นี่นะครับเนาะแต้มรวมนะครับเนาะในงวดนี้ได้ยี่สิบคู่เอาเฮ้าวางพื้นไว้ก่อนนะครับยี่สิบคู่นะครับนะครับวางพื้นไว้ก่อนยี่สิบคู่นะครับ นี่นะครับเนาะยี่สิบคู่เด่นนะครับเนาะ นี่นะครับยี่สิบคู่นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะเฮ้ากระจังคอย นะครับ เฮ้ากระจังคอยมา จับตัวเด่นนะครับโดยล้านเปอร์เซ็นต์ของเฮานะครับที่แรกเขาว่าสิลงล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อนๆว่าเอาแต้มก่อนแต้มก่อนมาสั่นเอาแต้มก็แต้มนะครับเนาะแต้มของเราเดินยาวนะครับมันเดินอยู่แล้วนะครับแต้มเนาะแต่ว่าเราต้องการตัวเด่นนะครับถ้าเข้าแต้มก็โอเคแต่ว่าตัวเด่นต้องมาก่อนนะครับมาก่อนเนาะตัวเด่นมาก่อน นะครับผมเอานะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานั้นหลักหน่วยตัวเดียวนะครับอ่าหลักหน่วยตัวเดียวของเรานะครับเนาะ นะครับหน่วยบนตัวเดียว มันก็เป็นแบบนี้นะครับหน่วยบนตัวเดียวนะครับ สี่มาสี่เลยครับสี่มาสี่ นะครับสามสูตรนะครับ สามสูตรนะครับ สามสูตร นะครับ สามสูตรนะครับ สี่นะครับตัวเดียวเลย มาสี่ นะครับสำหรับหน่วยบนตัวเดียวเอาแต้มให้เพื่อนๆไปแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปเอาจังคอยสีลงล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ นะครับที่แรกก็ว่าสิลงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเอาไปอ่านคอมเมนต์แล้วเอาเพื่อนๆมาเอาแต้มก่อนแต้มก่อนมาสั่นเอาแต้มก็แต้มนะครับเนาะเอาในคลิปต่อไปจังว่ากันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับในงวดที่ผ่านมาได้สี่ตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่างนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ของเราตัวเดียวทั้งบนทั้งล่างเลยคือเลขสี่นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ได้สี่ตัวเดียวมาบนมาล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาโอเคนะครับสำหรับในงวดนี้จะได้เป็นตัวใดนะครับจังไปลุยกันต่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีล่าเพื่อนไปเลยจะออกมาแล้วนะครับได้ยี่สิบคู่นะครับเนาะ ได้ยี่สิบคู่นะครับจับแต้มออกมาเรียบร้อยแล้วได้ยี่สิบคู่เดี๋ยวเราจะมาหาตัวเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ